สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกโนเนมทุกท่านเลย ยุคนี้ก็น้ำมันก็ค่อนข้างแพงเนาะหารถสักคันหนึ่งเราก็อยากได้สวยด้วยประหยัดด้วย นี่เลยครับ ลุกมาพร้อมกับ C สองสองศูนย์ ดี โฉม ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เครื่องดีเซล สวยๆหรูๆ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นแปดพัน ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับผม ไปชมกันเลยดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับเจ้า C สองสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับ ก็เป็น รุ่น Facelift แล้วเนาะ สังเกตดูได้จากไฟหน้านะฮะ อ่ะ ดูไฟหน้าก่อนนะ นะครับ แล้วก็ ห้องเครื่องใสๆ รถมือเดียวไมล์น้อยๆ ให้ดูสภาพห้องเครื่องกันก่อน คันนี้ก็ประวัติศูนย์ทุกระยะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักถึงตัวถังนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องดีเซล สองพัน ซีซี เทอร์โบ เกียร์ออโต้ เก้า สปีด แรงม้าก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า อัตราการสิ้นเปลืองไม่ต้องเป็นห่วงครับ ประหยัดสุดๆ ถ้าใครเท้าเบาทำได้ ยี่สิบ โลลิตร สบายๆ หลายๆคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเกียร์มันต้องเยอะๆ ยิ่งเกียร์เยอะนะครับ อัตราทด มันก็ยิ่ง smooth นะครับ มันก็ยิ่งประหยัดและยิ่งขับสบาย โอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันครับ โอเค คันนี้ได้ไฟหน้า แอล อี ดี นะ ได้เป็นไฟหน้าออโต้ แต่ไม่ได้เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับผม เซ็นเซอร์รอบคัน มี cruise control ให้นะครับ โลโก้เป็นแบบดาวจม สภาพสวยกริบ ล้อเดิมโรงงาน ลายห้าก้านคู่ ยางหน้าเป็น สองสองห้า ยางหลังเป็น สองสี่ห้า นะครับ ได้ยางหลังใหญ่รับแรงบิดที่มากขึ้น ยางเป็นยางปี ยี่สิบ ก็ใช้ได้อีกยาวๆ สบายๆ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง รุ่นนี้ไม่มีซันรูฟ ก็ไม่ต้องมากังวล ว่าจะร้อนไหม ต้องติดฟิล์มเพิ่มไหม ฝากระโปรงท้ายก็ได้เป็นไฟฟ้านะ โคมสวยๆ นะครับ ตามสไตล์ C-Class มินิมอล แต่เห็นชัดได้ไกลมากเลย ไฟเบรกรถยุโรปทุกรุ่นเลย โอ้โห สว่างโล่ ซ้ายก็จะเป็น แบช สองสองศูนย์ ดี นะครับ ขวานี่เจ้าของเดิมติด เอ เอ็ม จี มาเพื่อความสวยงาม ดูในส่วนของ ช่องเก็บของกันนะครับ ใสๆ เนียนๆ ก็ไม่มี ไม่มีรอยเลย เหมือน ไม่ได้ใส่ ของอะไรที่ น้ำหนักเยอะๆเลยนะครับ ข้างล่างก็เป็น ช่องเก็บของนะครับ เบนซ์รุ่นใหม่ๆก็จะไม่มียางอะไหล่เหมือนกันนะครับ ไม่มีเหมือน บี เอ็ม นั่นแหละ ให้เป็นรันแฟลตมา หรือบางรุ่นก็จะให้เป็นยางธรรมดามาแล้วพร้อมน้ำยา กดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่ สวยๆใสๆ เดี๋ยวไปดูในรถกันดีกว่าครับ ว่าสมบูรณ์ขนาดไหน จะเป็นลายไม้ตัดกับหนังสีดำนะครับ รุ่นนี้ก็จะไม่มีเมมเบาะแต่ปรับไฟฟ้าคู่หน้าสวิตช์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับกระจกเนาะ ล็อกรถปลดล็อกนะครับ ฝาท้าย ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเกี่ยวกับไฟหน้านะครับ Parking Light ไฟหรี่ไฟออโต้นะครับผม ปรับความสว่างหน้าปัด Push Start เรียบร้อย แล้วเบรกมือไฟฟ้าก็อยู่ตรงนี้ ดูสภาพภายในโดยรวม สวยๆครับผม ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่รุ่น เอ เอ็ม จี ก็ยังมีรองต้นขาแบบนี้ให้นะครับ ก็สบายขึ้นเวลาขับไกลๆ แล้วเบาะก็มีด้านหลังให้ด้วยนะครับ เป็น lumbar support ตรงนี้เนาะ เข้าไปนั่งในรถแล้วสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับ กุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ล็อกรถปลดล็อกนะครับ เปิดปิดฝาท้ายเนาะ พกไว้กับตัวได้เลยนะครับ แล้วก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทกัน โอเค พวงมาลัยจะเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะนะครับ ไม่ใช่ เอ เอ็ม จี นะ เอ เอ็ม จี เขาจะดัดด้านล่างหน่อย ยังเป็นพวงมาลัย multifunction แต่เดี๋ยวก่อนไปดูเลขไมล์ก่อน ห้าหมื่นแปดพัน มาตรวัดก็จะเป็นแบบเข็ม ถ้าเป็นรุ่นท็อปเขาก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แต่แบบนี้ก็สบายตาดี ปุ่มเมนูต่างๆก็มีให้นะครับ เต็ม ใช้คำว่าเต็มพวงมาลัย มันจะเป็น Cruise Control Voice Command นะครับ Paddle Shift เกียร์ก็อยู่ตรงคอพวงมาลัยตรงนี้ เป็นเกียร์ เก้า สปีด ด้านซ้ายก็เป็นก้านเขียวไฟเลี้ยวแล้วก็ปัดน้ำฝน กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้ว ช่องใส่แว่นตา นะครับ คอนโซล ก็จะเป็นคาดด้วยแถบอลูมิเนียมสีเงิน หน้าจอกลางเนาะ ก็จะรวมทุกอย่างไว้ที่หน้าจอกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นควบคุมตัวรถวิทยุ Navi นะครับผม ถัดลงมาก็จะเป็นช่องแอร์สองโซน กดให้อากาศวนๆก่อน กดตรงนี้ก็ทุกอย่างก็จะโชว์ที่หน้าจอนะครับผมพัดลมอะไรยังไงนะฮะ นี่ครับ Navi Radio Media ต่างๆนะครับ นาฬิกาตามสไตล์ Benz ก็จะต้องมีนาฬิกาที่ตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นไม่เลื่อนข้างบนข้างบนก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ช่องใส่แก้วน้ำ แล้วก็ปุ่ม Command นี้ก็เป็น Auto Start Stop เนาะ แล้วก็ touch screen ตรงนี้ เปิดปิดหน้าจอ ม่านหลังไฟฟ้า ควบคุมเสียง นี่ โหมดการขับขี่ มันจะโชว์แบบนี้ เดี๋ยวนะครับ นี่ สตาร์ทมาเป็น Comfort นะครับผม อ่ะ มี Eco Sport Sport Plus แล้วก็ Individual Individual ก็คือเซตเองนะครับว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงขับสบายๆ Comfort เร่งสนุกสนุกก็ Sport แล้วก็ Sport Plus จะเป็นการปิด Traction Control ก็ไม่แนะนำให้ใช้ มาพูดถึงเรื่อง Feeling การขับขี่ รถเล็กคล่องตัว ประหยัดน้ำมันสุดๆ เลี้ยวง่ายจอดง่าย โอ้โห คุ้ม ใครที่ชอบ Feeling แบบเครื่องดีเซลคือกดแล้วแรงบิดมาเยอะๆ ปรูดปราดแล้วครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆ คันนี้เนี่ย ตอบโจทย์เลย ใช้คำว่าตอบโจทย์ ก็ออปชันมันก็จะแตกต่างจาก เอ เอ็ม จี ไปนิดหน่อย เพียงพอต่อการใช้งานในทุกรูปแบบ นั่งข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวไปนั่งข้างหลังกันดูครับว่า space เป็นยังไง สภาพความสมบูรณ์ของเบาะเป็นยังไงบ้างครับ เลยเนาะ มาดูที่วางขากัน ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ทั้งเบาะหน้าแล้วก็ตัวดูเอง ประมาณ สิบกว่าเซนนะครับ ก็ยังพอมีที่เหลือให้วางขาได้สบายๆ ด้านข้างมีม่านแมนนวลให้ ด้านหลังเป็นม่านไฟฟ้า แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำใส่ของให้ อ่ะ แล้วก็จะเห็นตรงนี้เป็นสีม่วงๆ โทษนะครับ ไฟ Ambient Light ก็ยังปรับได้ หกสิบสี่ สี จะขาวจะฟ้าม่วงชมพูแดง เอาอีกหลายเฉดเลย เป็นของเล่นที่ติดมากับรถคันนี้ที่ทำให้มันดูหรูหรามากยิ่งขึ้นครับ ช่องเก็บของสภาพสมบูรณ์ดีนะ มีช่องแอร์ด้านหลังกระจายความเย็นได้สบายๆ จุดยึดเบาะเด็ก สองจุด แล้วก็นี่เลย ที่วางแขนนะครับ พร้อมช่องเก็บของ แล้วก็น้ำใส่แก้วน้ำนะฮะ สภาพสวยเหมือนไม่ได้ใช้ครับ ข้างหลังก็นั่งได้สบายๆนะครับ แต่แนะนำว่าขอเป็นสี่คน ห้าคนแน่นไป หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน คุ้มครับ ได้รถสภาพนี้ได้เลขไมล์น้อยเจ้าของมือเดียวประวัติศูนย์เนาะ เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าว่า ซี สอง สอง ศูนย์ ดี วันการ์ดคันนี้นะครับ เหมาะกับใครบ้างครับ ครับผมก็เรียบร้อยกันไปสำหรับสภาพความสมบูรณ์ของเจ้า สองสองศูนย์ ดี คันนี้เนาะ ก็ครบๆเลยครับผม เลขไมล์น้อยรถมือเดียวประวัติศูนย์ ยางปี ยี่สิบ คันนี้ปี สิบแปด นะ เลขไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน ราคา ล้านเจ็ดสองเก้า นะครับ เครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เกือบเต็มนะครับ หรือเต็มตรงนี้ขึ้นอยู่กับ statement ของลูกค้า ดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง บ้านไหนหารถยุโรปดีเซล เลขไมล์น้อยๆ สภาพสวยๆ ประหยัดน้ำมัน คันนี้เลย กับเจ้า ซี สอง ศูนย์ นั่ง สี่ คนนะ ถ้า ห้า คนเบียดไปนิดนึง รถมันไม่ได้ใหญ่มาก อัตราเร่งดี การเกาะถนนก็ตามสไตล์ยุโรป มันประหยัดจริงๆนะ โคตรประหยัดเลยอะ เท่าที่ลองใช้รุ่นนี้มานะครับ โอ้โห น้ำมันหนึ่งถังก็ถ้าเท้าเบาๆวิ่งได้ เก้าร้อย กว่าโล สุดๆ สนใจยังไงนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนครับ ด่วนที่สุดโทรมาได้เลย น้องแจมรอรับสายอยู่นะครับผม คันเดิมไม่ได้ใช้เราก็รับเทิร์น ถ้าใครจะอัปเดตรถใหม่ก็เข้าไปดูได้ที่เว็บ i k n o name dot com นะครับ ตอนนี้เปิดส่วนงานใหม่นะครับ เรารับฝากขายด้วย อยากทราบรายละเอียดโทรเข้ามาคุยกัน คันไหนไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้อยากลงขายเองมาให้เราเป็นสื่อกลางให้ได้ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง โนเนม ด้วยนะครับ วันนี้ดุ๊กขอตัวแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ